<laughs> รถไฟอะไรเนี่ย
ตกใจไหม
จ้า
ขี่รถไฟไปขอนแก่นไหม
โอ้อันนั้นข้างในอันนั้นมันพังแล้วลูกอันนั้นเล่นไม่ได้
เราจะขี่รถไฟไปขอนแก่นเนาะ
หนูถึงไหนแล้วลูก
ไหนแล้วบอกยาย
หนูถึงไหนแล้วรถไฟถึงไหนแล้ว
ไอ้เป๊กมานั่งสั่งกับยาย
เออ โยกเยกเอ้ย
จะเห็นนะ จะเห็นไอ้แตนเนี่ย อ่ะพี่โจ้
นำท่วมเมฆ
เออสบายโอ้
กระต่ายลอยคอ ขี่ม้า
โอ
หางกุน
้
เอ้าพี่โชทำอะไรเนี่ย พี่โชขี่กับยายไหม ฮิต
ขี่กับยายแตน
โชขี่กับยาย
ให้ยายแตนขี่หน่อย
เฮ้
ขี่ด้วยกัน เราก็ขี่รถไฟ
โอ้ยดังปวดไปเลย
เราขี่รถไฟยายแตนขี่ม้า
เออมันพังแล้วเหรอ นี่เด้ดิ้งซ่าไหม
พอแล้วเหรอพอแล้วพอแล้วเอาอย่าหยุดก่อนหยุดก่อนค่ะ
พอแล้วพอแล้ว stop
ให้มันหยุดก่อนค่อยลงนะ
stop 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 stop
ให้หยุดก่อนค่อยลงนะ
ยายทำให้มันนิ่งๆให้
ให้หยุดก่อนค่อยลง
ทำนิ่งๆให้นะนะ นิ่งๆนะ นิ่งๆนะอ่ะนิ่งๆกัน
อย่าจับหู
โอ้ย
พี่พลอย
มาไปไหนไป
พี่พลอยยิ้มหน่อย ยิ้มอะไรเนี่ยยิ้มอะไรอย่างนี้เนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
ให้มันจอดก่อนลูกให้มันจอดก่อน
โอเค ลงได้ค่ะ
ลูกขี่แบบนี้
เอายายลงหน่อยเอายายลงหน่อย ฮะ เอาดิไปครับพี่หน่อย
ไป จ้ะ เอาหล่นแล้วเหรอ
ขี่ขาลูกไหม
อะไรนะลูก
ขี่ขาลูกหนูไหม
ขี่ค่ะขี่ค่ะขี่ค่ะ ขี่สไลเดอร์หนูไหม
นี่มันเป็นไม่ได้ตั้งเลย
เออมันเป็นไม่ได้นั่งเลยพี่โชเอาน้องนั่งหน่อยพี่โช
พี่โชนั่ง
พี่โชเอาน้องนั่งหน่อย
ไม่ใช่หมาอันนี้ไม่ใช่หมา
ตกใจน้องจะหนี
พี่พลอยไม่มีคนขี่มาเรียกยายนางขี่ด้วยเร็ว
อ่ะขี่ด้วยกัน
ฮึด จ้า จ้าหล่นแล้วเหรอยายไปเอา โอ้โห
เวียนหัวแต่ อุ้ยยายเวียนหัวเอาทำไมไม่หยุดนี่
ไม่หยุด
ฮะ อุ้ยยายเวียนหัว เวียนหัวแล้ว เอามันเอามือเลี้ยวอีหลีเนี่ยพ่ออีหลีนี่
อืม
เด็กน้อยเขาคือว่าวินฮะ
หนู
หนูเวียนไหมหนูเวียนหัวไหม หนูไม่เวียนหัว
ไม่ ที่มันไปเพราะว่าทางเธอมันหนักมันก็เลยหมุนได้ไงเออถ้ามันหนักข้างใดข้างหนึ่งมันจะหมุน
เนี่ย โอ้ เนี่ย เอา
เอวี่ ของพี่โถนะ
จ้า
ตัวเองเลย
ของตัวเองเลย
จ้า จ้าบักกอกลูกบักกอก บักกอก อ่ะขึ้นเลยค่ะ
ก็ ปากอะไรนะ
เออ
โอ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายดูเสื้อก่อน อุ้ยมันเจ็บมือลูกไม่ต้องมาเล่น อุ้ยอุ้ยมันผุลูกอุ้ยมันผุ
ก่อนแล้วค่อยลงนะ
เออพนานางบางเนี่ยเสียกบาด
เอาเสียกดิ
เออ
มืออ่อนๆเนาะ
ไม่มันแข็งแต่เรายังเป็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายจอดก่อนยาย
เชือกมันผุแหม
อืม
พี่ตัวจ๋า